เอาล่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็มาเล่นหอคอยที่แบบ เอ้ย มองขึ้นไปแล้วมันไม่ท้อแล้วอะ หมายความว่ายังไง ใช่แล้วล่ะค่ะ เราก็จะมาเล่นกันนั่นเอง เป็นหอคอยที่แบบ เขาบอกว่าเป็นหอคอยแบบนีออน pink pink นีออนอะไรเงี้ย งงงงง ก็นั่นแหละ คือแบบ มันอะ ก็แน่นอนว่ามันอะเป็นแมปหอคอยอีกละ ก็ช่วงเนี้ย คือฟินกับแมปหอคอย ทุกคนคือแบบ ช่วงเนี้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้แบบ พอเจอแมปหอคอยมันก็จะต้องคลิกเข้ามาเล่นตลอด ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะ ก็คงจะเป็นโรคที่ติดหอคอยอะ ไม่ใช่ติดใจเธอ อืม คำคมบาดใจหรือเปล่าเนี่ย มันดูเหมือนคำคมนะ แต่มันก็ไม่ใช่คำคมอะ ก็คือก็ ก็งงแหละ อืม โอ้โห โอ้โหย ตก ก็คือตกได้ยังไงก็ไม่รู้ พออยากจะบอกว่า อ่า จะมาเฉลยว่าสุดท้ายเนี่ยเราชอบสีอะไรนะคะทุกคน สุดท้ายสีที่เราชอบเนี่ยก็คือสีพาสเทลนั่นเอง สีพาสเทลทุกคนรู้อยู่ใช่ไหมว่าสีพาสเทลมันเป็นสีที่แบบอ่อนๆ ดูแบบ ดู soft soft smooth smooth สีน่ารักน่ารักอะไรแบบเนี้ย ใช่ค่ะ เราชอบสีนี้นะคะทุกคน คือแบบ ทุกคนอาจจะเห็นว่า อ้าว ไม่ได้ชอบสีชมพูหรอ อะไรแบบเนี้ย คือไม่ ไม่ได้ชอบสีชมพูทุกคน ไม่ได้ชอบสีชมพู แต่ว่า โอ้โห ไม่ได้ชอบสีชมพู แต่ว่าชอบพาสเทลนะคะ แต่ก็ เออ จะเรียกว่าไงดีอะ จะชอบสีชมพูอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ไง หรือจะไม่ชอบสีชมพูมันก็ไม่ใช่อะค่ะ ก็คือชอบทุกสีที่เป็นพาสเทล มัน เหตุผลก็คือ เอ่อ มันดูเป็นแบบสีสบายตาแบบ อืม ใครๆก็ชอบแหละ ใครๆก็ต้องชอบแหละสีพาสเทล แต่ถ้าไม่ชอบเขาก็คงชอบสีรุ้งแหละ เอ๊ะ งง โอ้ย ก็ตอนนี้คือเลือดลดรัวๆทุกคน เราจะตายไหมเนี่ย ก็ถ้าเกิดตายก็คือคลิปนี้จะจบทันทีเลย ถ้าตกเนี่ยไม่เป็นไรเพราะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าตายเนี่ย หรือว่าตุยเย่นั่นเองที่คนรู้จักกัน นะคะ เออ งั้นเรามากดออกกันไปพร้อมๆกันเลย เนี่ย เพื่อนทั้งหมดที่มีเปิดเผยว่า เพื่อนมีร้อยสิบสามคนนะคะ แล้วก็มี Robux อยู่สี่สิบสองนะคะ ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมใช้เปลืองจังนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราหา tower สนุกสนุกมาเล่นกับทุกคนดีกว่า เอิ่ม มีอะไรบ้างเนี่ย Master Easy Tower โอเค ฉันเชื่อนายนะ ฉันเชื่อ ฉันเชื่อนายนะ ฉันเชื่อนะ เนี่ยเพิ่งอัดได้แค่ห้านาทีนะก็แพ้ละ ก็เนี่ยเป็นหอคอยที่เราคุยเราชอบมาก ก็เป็นพาสเทลด้วยอ่ะ เห็นไหมเราก็ชอบสีพาสเทล เพราะฉะนั้นก็ ไปเลยกันเลยจ้า เล่นกันเลย อะ โอเค นี่สีแรกก็จะเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วง สีม่วงก็คือ สีม่วงสวยเนาะ ดูดิ ม่วงแบบออกลาเวนเดอร์ โทน โทนสีคล้ายๆผมเล้งลี่อะเนาะ ส่วน สีต่อไปทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่ใน rainbow อะ rainbow มันต้องมีสีอะไรบ้าง สีแรก สีม่วง แล้วต่อไปก็ต้องเป็นสีน้ำเงิน โอเค ก็ช่างมันเถอะ ทุกคน ช่างกับเสียงโทรศัพท์เถอะค่ะทุกคน เรามาเล่นกันต่อนะคะ เราไม่ต้องกังวลอะไรใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ เราเกิดทุกคนคืออยากจะบอกว่าเราเกิดวันจันทร์นะคะ แต่ว่าทำไมชอบ ทำไม <laughs> ทำไมถึงชอบหลายสีก็ไม่รู้นะคะ ก็ ก็ ก็เป็นอะไรที่ดีนะ อืม อัน อันนี้อะไรอ่ะ โอเคทุกคน อืม อันนั้นเหรอ โอเค โอเค คือมันมี อันนี้ก็ มาทั้งหอคอยสีชมพูและ อุ๊ย Sincere just complete for two โอ้ยได้ โอ้ย สีเขียว เป็นเขียวแบบพาสเทลพาสเทลนะคะ นี่ก็จะแบบประมาณแบบเขียวมิ้นท์ ขอคุยนอกเรื่องนะ อืม ทุกคนชอบกินไอติมอะไรกันบ้าง ที่พูดเรื่องนี้เพราะช่วงนี้มัน มัน มันร้อน อืม ช่วงนี้มันร้อนก็เลยอยากกินไอติมนิดนึง ก็เลยขอพูดถึงเรื่องไอติมสักนิดนึงนะคะ อืม ทุกคนชอบกินไอติมรสอะไรกันบ้าง <coughs> รสที่ไม่ <coughs> คอเป็นอะไรเนี่ย อึ๊บ ทุกคน ก็ไอติมที่เราชอบเนี่ยก็คือรสสตรอเบอรี่ กับรสช็อกโกแลต ถ้าถามว่าทำไมอ่ะ มันมันมันสตรอเบอรี่มันก็ออกจะหวานหวานนะคะ ส่วนช็อกโกแลตมันก็ออกจะแบบ อุ๊ย ฟินน่ะ กินแล้วใจละลาย เนี่ยใจละลายแทนไอติมแล้วทุกคนหน่อย โอเค พูดไปก็ฟินไปนะคะทุกคน ระหว่างนี้ก็ชวนคุยเรื่องหน้าหิวนะคะสำหรับ ใครยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเนี่ย มันลงคลิปเจ็ดโมง โอ้ย ก็ มันคลิปลงเจ็ดโมง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คือมันเดินมันห่างขนาดนั้นเหรอ <coughs> คือคนมันไม่กล้าเดินไปหรอกค่ะ เราอะ ไม่ไปทางลัดหรอกค่ะ เพราะทางลัดเนี่ย <coughs> ทางลัดดูเสี่ยงมากเลยค่ะทุกคน อืม นะ ก็ทางลัดดูเสี่ยงมากเลยนะ ก็ อุ้ยทุกคน อุ้ยเสียวเสียว โอ้โห โอ้โห ฉันเดินอ้อมดีกว่า ฉันไม่ค่อยเก่งการโดดข้ามกำแพงถึงจะเจอทุกหอคอยก็เหอะ แต่ไหนๆก็มีทางเลือกสองอันละ เอาที่ไม่ใช่โดดข้ามกำแพงก็แล้วกัน อึบ อึบ ถือดึบ ถ้า ชาดะอุอะเอาจุบอืมทำไมอุ้ยทำไม แกล้งอ่ะ มันแกล้งฉันชัดๆเลย ฉันกำลังจะไปถึงได้อยู่แล้ว เฮ้ย เอาปะโอ้ยหยุม ร่วงลงมาเฉย เอ้ย เออเออ ไอ้เอ้าทำไมอ่ะทำไมไม่ขึ้นลูก โอเค เลิงลี่ เธอภูมิใจในความฟันหลุดของฉันไหมล่ะ
หลุดได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
กัดไปกัดอะไรมา
ไม่ คือมันจะหลุดแบบสุดๆแล้วไง แล้วฉันก็เลยแบบ ไปห้องน้ำแล้วดึงมันนะ
ดึงเองเนี่ยนะ โอ้ย เสียวอะเลือดออกเปล่า
ออกนิดเดียว
รอ
คือบ้วนปากครั้งเดียวจบ
อ๋อ
เร็วอะ
โอเค
อุ้ยได้ฟอร์ห้าแล้วได้รางวัลด้วย
อือหือ
จะเอาทำไมอะทำไม ความจริง
อันนี้ด่านอะไรอ่ะ
สวย
เออ สวยดีอ่ะ
ดูดิ ดูตรงนี้ มันคือแถบสีที่
สีนี้มันสีนี้มันดู
งามเลิศ สีลามเนี่ยใส่ไอ้
ดีอ่ะ
สีไลม์
เหรอ
มะนาวแบบดูมะนาวมะนาวเนาะ
อือหือ
เป็นแบบอะไรที่พาสเทล
กินอะนะ
เอ้า
คิดถึงไอติมมะนาวอ่ะ
หรอ ฉันก็จะอยากกินเหมือนกัน เคยกินครั้งหนึ่งแล้วมันติดใจไป ชั่วชีวิตเลยอะ อุ้ย อุ้ย นี่มันโหด เกินไปแล้วนะคะ โหดเกินไปแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยอุ้ย เสียว เสียวค่ะ อึ๊บ เอ้ย ไอ้ ไอ้อุสะ อุยสะ อุสะ อุสะกรก โอ้ยฟัน พอฟันหายมันรู้สึกไม่คุ้นอะ คือปกติมันจะนั่งโยกทั้งวันเลยอะ ก็คือเขาจะโดนบ่นไปวันๆนะครับ กัปปี้ อุ๊ย หุยตกใจหมดเลยนะคะ นึกว่าจะทุกคน มันมีลมปล่อยพ่นออกมา โอ้โห โอ้โห ทุกคนคืออย่างเสียวอะค่ะ โอ้ย อื้อหือ ชั้นหกแล้วนะทุกคน ก็ อีกกี่ชั้นเนี่ยหนึ่งสอง หก หกค่ะ อีก เออ เออ เออเนาะอีกหกชั้นเองเนี่ยพูดปลอบใจตัวเองไว้นะ ฮ่าอีกแค่หกชั้นเองนะ ฉันน่าสบายอยู่แล้วแหละใช่ไหมลิงลี่ <laughs> อะไรกันเนี่ย โอ๊ยเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห นี่ปีนมาได้ไงเนี่ย แบบนี้ลิงลี่เธอจะปีนไหวหรือเปล่า
ฮะ
ฉันก็แค่ปีนขึ้นมาเฉยๆอะแหละ
ไหนเธอลองมองขึ้นไปข้างบนดิ
นะ
โอ้โห ท้อเลย
เธอมองให้ฉันเถอะ เธอ เธอแกล้งฉันท้อตลอด อุ้ยเดี๋ยวฉันมาเหยียบตรงนี้ดีกว่า นี่ อุ้ย อุ้ย ตอนนี้ฉันเป็นมือโปรแล้วอะแต่ฉันก็ยังต้องใช้จุด
อ๋อ
save อยู่ดีอะนะ
อ๋อ
โอ้ยมี ฮา ยู ไอ ด้วยด้วย โอ้โห ทำให้หน้าจอไม่รกค่ะ
ถ้าเป็นชีวิตจริงเธอจะกล้ากระโดดแบบนี้ไหมอ่ะ
เธอฉันไม่กล้าหรอก เธอก็รู้ว่า
ตกลงไปก็เออ
ไม่เอา เละถ้าเล่นเกมแลกชีวิตหรือไงฮะ ได้ออกทีวีครั้งเดียวแล้วก็ตายนะเล่นๆฉันไม่เอาด้วยหรอก ทำอะไร
อ๋อหาของกินนิดหน่อยอ่ะ
เธอไม่ได้หาของกิน เธอกินมะม่วงไปแล้วไม่ใช่หรอเลงลี่
แต่มันก็อยากกินอีกนะตกลงเธอไม่กินแล้วใช่เปล่าเดี๋ยวฉันจะได้กินต่อ
ไอ้ ไอ้เลงลี่ไม่ได้เลย อุ้ย มี night ด้วยอ่ะ มี night mode ด้วย
อ๋อ
ขอปรับแล้วก็ roleplay กับทุกคนนะคะ เฮ้ย นี่มันมืดซะแล้วเหรอเนี่ย มืดซะแล้วสินะ ถ้าเกิดมืดแล้ว ขอกลับบ้านด้วยคนนะคะ เลงลี่แบบเลี่ยนอะ เลี่ยนจนต้องเดินหนี ขอเดินกลับบ้านด้วยได้ไหมคะ ถ้าเกิดเดินกลับบ้านตอนฝนตกเนี่ย ทุกคนอาจจะกลัวนะ แต่ว่า ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ โอเค อืมเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เพราะคลิปยาวมัน
อ้าว
คลิปมันยาวมากเกินไปแล้วล่ะค่ะ
ไปแล้วเหรอ
ฉันจะไปแล้วนะเลงลี่ เดินกลับบ้านด้วยกันเถอะค่ะทุกคน
กรี๊ด
<laughs> อะไรเลงลี่
เออกระ
เราเดินกลับ
กระดูกแกลกนิดหน่อยอ่ะ
เราเดินกลับบ้านไปด้วยกันเถอะค่ะที่รัก โอเคนะ โอเคแล้วใช่ไหม บ๊ายบายนะ